Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบครับวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นักแสดงสุดหล่อเพื่อนผมเองบอลกัมมัญนะฮะต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้งานเขาแน่นมากธุรกิจเขาก็มีและเขามีกิจกรรมพิเศษถ้าอยากรู้เป็นอะไรไปถามบอลกันเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยกับหนุ่มบอลกัมมัญกันเลยดีกว่าละท่าทางอาจจะสนุกน่าเด้อ
สวัสดีครับบอลกัมมัญ
สวัสดีครับคุณปาล์มครับ
ได้ข่าวว่างานเยอะมากเลยช่วงนี้อัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีซ่อนกลิ่นครับเอ้ยคุณก็เล่น
เอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
แล้วก็ที่สุดของหัวใจครับ แล้วก็กำลังถ่ายเพราะรักด้วย แล้วก็
อ๋อ
Love at First Night
โอ้โหงานเยอะขนาดนี้
ชื่อ คุณเล่นหรือเปล่าครับ
เล่นด้วยครับ <laughs> แล้วนอกจากงานเยอะขนาดนี้ช่วงนี้มีงานอดิเรกด้วยเห็นไปออกรอบบ่อยมาก
ใช่ครับ เอาก็ไปกับคุณเนี่ยแหละ
ทำไมถึงมาชอบเล่นกอล์ฟเล่าให้ฟังสิ
ชอบเล่นกอล์ฟเพราะว่าผมเนี่ยวันนั้นนะวันแรกเลย ผมไปคุยงานกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่สนามไดฟ์
อ่า ฮะ อืม
และครั้งแรกเลยที่จับไม้เนี่ยโดนลูกเลยเพี้ยลอยออกไป
รู้สึกดีมาก
โอ้โหพรสวรรค์ชัดๆเกิดมาเพื่อกีฬานี้
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง อ่าฮะ
โอ้โหตอนนี้อยากเป็นโปรมากครับผม
เหรอแล้วตอนนี้
ใช่ครับผม
เรียนไปถึงไหนซ้อมไปถึงไหน
ก็ซ้อมตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆใช่อยากเป็นโปรจริงเพราะว่ามีแรงบันดาลใจมากแรงบันดาลใจจากว่าคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้13
แต่พอมาตีแล้วอยากเป็นโปรจริงๆไหม เหรอ อ๋อ
ล้านผมเลยอยากได้บ้าง
คุณบอกไว้ซ้อมกอล์ฟด้วยคุยธุรกิจ
ครับ
คุณมีธุรกิจส่วนตัวด้วย
มีครับมีครับ
เอาไว้เบรกหน้าดีกว่ามาเล่าให้ฟังว่ามีธุรกิจอะไรบ้างโอเคครับเจอกันช่วงหน้า
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับหนุ่มบอลกัมมัญกันต่อละกับธุรกิจส่วนตัวของเขาว่าจะเป็นอะไรนั้นละไปฟังกันครับ
กลับมาที่ธุรกิจของคุณดีกว่าตอนนี้มีทำอะไรบ้างครับ
ครับผม ตอนนี้ผมมีแฟรนไชส์ร้าน car detailing
มีแฟนเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่
บอส
เป็นธุรกิจแฟรนไชส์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 เป็นร้านเกี่ยวกับ
อ๋อแฟนชายแฟนชายแฟนชายโอเค
car detailing ครับชื่อแบรนด์ซีเคอร์ครับตอนนี้มี
อืม ฮะ
ในประเทศเนี่ยมี35สาขาครับ
โอ้โห
ต่างประเทศนี่มีอีก4สาขาก็มีที่ลาว3สาขาที่กัมพูชาอีก1สาขา
อ่า ต่างจากร้านล้างรถทั่วไปยังไง
คือจริงๆผมไม่ค่อยเน้นล้าง
หรอ
ผมล้างขัดติดฟิล์ม
อ่า
wrap รถ
อ่าฮะ
เคลือบแก้ว
อ่า
repair ภายในอะครับพวกเบาะ
repair นี้ repair
เบาะ ก็จะแบบพวกเบาะแตกพวกปุ่ม
เบาะอะไรนะ
เบาะแตกลายงาน
อ๋อเบาะแตก
เบาะแตกลายงานคือแบบว่าสาวๆที่
อะไร
ทาครีมมาเบาะอาจจะด่างอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้
อ๋อ และนอกจากธุรกิจนี้มีธุรกิจอย่างอื่นสนใจด้วยไหมฮะที่อยากจะทำ
จริงๆก็ ตอนนี้ขอโฟกัสอันนี้ก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากๆด้วยที่ว่าเราต้องดูแลแฟรนไชส์หลายๆสาขานะครับแล้วก็ศึกษาเยอะมากเพราะว่า
อ่าฮะ อืม
เป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คือผมไม่จำเป็นต้องซื้อรถทุกคันที่ผมชอบแต่รถทุกคันที่ผมชอบอ่ะจะเอามาให้ผมดูแล
อ่ะ จะมาที่คุณ โอ้โห
<laughs> นี่เป็น passion อย่างหนึ่ง
บอลครับแล้วถ้าคุณมีแฟนคุณจะใส่ใจแบบนี้หรือเปล่าครับ
โหถ้าผมรักแฟนผมก็ต้องรักให้ยิ่งกว่ารักรถครับ
อันนี้บอกใครหรือเปล่าเนาะแต่รู้ว่าเพื่อนโสดเข้าใจอันนี้รู้เพื่อนโสดแต่ไม่ได้บอกใครนะ
โอเค ให้พูด ไม่ได้บอกอาการคุณมันฟ้อง
ไม่ได้บอก อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อโอเคเราจะไม่พูดเรื่องนี้โอ้ย
โอเคไม่ต้องพูด
เหนื่อยมากตอนนี้ดูแลธุรกิจด้วยละครก็เยอะแบบนี้นะจ๊ะยังไงสู้ๆอ่ะสุดท้ายให้ขายตัวเองนิดนึงว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
ได้ ครับ ครับ ก็ 3,500
เอ้ย หมายถึงว่าขายผลงาน
ช่วงนี้ก็ซ่อนกลิ่นกำลัง on air แล้วก็ถ่ายละครเรื่องที่สุดของหัวใจเพราะรักแล้วก็
on air
Love at First Night ครับก็ฝากติดตามกันทางช่อง
ครับผม
3 ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ